ค่ะมื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นนะคะ มาจอบพี่น้องมาจอบความฝันคุณตาเนาะซึ่งงวดที่แล้วก็ปรากฏว่าเลขตัวเลขคุณตากับเขาบนล่าง แอดมาหาเล่าเทือนึงแล้วเราบอกว่าพอท่านฝันค่ะ บัดนี้มื้อนี้แอดจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาตามมาถามเบิงพี่น้อง เคยเว้ากับพี่น้องไว้ว่า เดี๋ยวสิเที่ยวมาจอบคุณตาว่าความฝันคุณตาว่าสั่นมาแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้มาแล้วมาฟังความฝันคุณตาว่าเราฝันแล้วไปเนาะค่ะ อ่ะคุณตาจ๋า โอ้ มาเฮฮะอันนี้สะก่อน
ตีเบิ่งโลด แต่ว่าเขาไล่ไปหาบักน้อยๆแล้ว
เอาเลขเอาไว้นี่ก่อน
อืม
พ่อ ลำไย
มากลำไย
ไล่ไปหาเขาตวง
ขึ้นมา
นั่นมาอันเก้าสามดิ
บ่ปู
โอ้เฮ็ดแล้วมันบ่น้ำตาเทียน
นี่แล้ว
โอ้
เอาปูบัดนี้
ลอยเฮ็ดแต่มื้อใดเดี๋ยวนี้
เอ้า มันขึ้นนี่เด้
มื้อคืนนี้พี่น้อง
อืม
ลอยคือเก่านะ
เอาปูเอาให้ปูเพิ่นอ่านซื้อให้เพิ่นนะ
ฮะ
เอามี เอฟ ซี และตวนเพิ่นบ่ได้ถือเลขดอกแต่ว่าเพิ่นหนึ่งเห็นผู้เฒ่าผู้แก่
เพิ่นอยากให้
เพิ่นเลยอยากให้ค่าหมากค่าผู้ค่าน้ำซ่ากาแฟว่าซั่น
นี่ให้เราอ่านเอา
อ๋อ
อ่านได้บ่บุบาด
อ่านได้บ่เห็นหูบ่ปู
บ่ให้เห็นเด้อบาทนี่คุณยายยาย
เอา มันตัวใหญ่อยู่
โอ้บ่บ่ได้ดอกครับ
บ่เห็นบ่มันไล่ไปหมด
ไงก็บ่เห็น มันมันไล่เลยมันจะดำเป็นข้อง
ให้ยามาอ่านให้
เอายายมาดู
<laughs>
อีเทียงได้อยู่นี่บ่ เอาบอกอีเทียงมาอัน ให้ลูกสาวมาอัน ผู้ผู้พ่อบ่เห็นห่วงพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปหาหมอจังมาอุดรพุ่นน่ะ
ฮอดอุดรเลยว่าซั่น
อ่า
นี่ห้าก็บ่ฮู้จักว่าเราบ่สบาย
ย้อนบ่เห็นห่วง
มีแต่สิได้ไปลอก
สิได้ไปลอกตาติ
ขอนัดวันที่หนึ่งสิงหา
เอามีเงินบ่ล่ะ
แต่ล่ะ
บ่มีดิ
โอ้ยมันอัน
เอามาแม่เจ้า
มันก็ได้เดาน้ำแหล้วมันมาเห็นตัวหนังสือเหมือนแต่มันเป็นข้องดำเลย
สองร้อยสามร้อย
จนเขาเช็คอยู่กับใกล้เนาะมันยืนอยู่กับใกล้กันว่า แจ้งหัวเลยก็
เพิ่นนั่นเพิ่นเห็นเนี่ยปัว เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยอัน อยากอันเอาเงินให้ผู้เฒ่าเพราะได้กินน้ำกินน้ำแน่ว่าสั้น
เออเอ้ย
เพราะได้ค่าหมากค่า
ค่าหมากค่าผู้
สาธุ
ผู้
บุญคุณเด้อพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าอัน
เด็กบ่ได้ถือน้ำดอก
บ่ได้ถือกเลขน้ำดอก อยากให้ซื้อๆว่าสั้นปัว
เออ
นะ
นี่ไหน
อ่านให้เพิ่นแหน่ป้าบน เออ
จ้ะล่ะ
เอา
นี่ลายซื้อคนที่หนึ่ง
ข้างเครื่องนี่บ่
เออ
นั่นละ
คุณคุณปู
ค่ะคุณปู
ประเทศฮอลแลนด์พุ่นน่ะ
อ่า
สามร้อย คุณสมรฝอยมาเล่งโอ้ยมาเล่ง
<laughs>
มาเล่งไปได้บัดนี้ สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
เซียนละย่องสามร้อย รวมเป็นพันบาท
ครับ เอาขอบคุณเพิ่นแหน่บาดนี้
อืม
อ่าบ่ได้ถือเลขน้ำดอกกำกับไว้สุดท้ายอยู่นะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องก็ได้
เออ
เออก็สิได้ไปหาหมอก็พอดี
เพิ่นบ่ได้ถือเรียนออกแต่ว่าเพิ่นเหลือตน
ปล่อยมา
ละ
ผู้เฒ่า
อ่า
เริ่มปล่อยมาเล่งไปตะกี้ก็
อืม
ปล่อยมาเลย
เจ้าก็เรียกก็เฮ็ดแล้วละ เสียแล้วเมื่อคืนนี้
เอาปู นี่น้ำจิตน้ำใจ อันเพิ่นเห็นผู้เฒ่าเพิ่นก็เลย
เออเอ้ยโอ้ยสาธุขอให้โชคให้มันไปเรื่อยๆเด้อให้ถูก
อ่า
คือเอาเถอะ
เลขถูกหวยไปได้เด้อเป็นคุณของเงินของ
อืม
ทองสาธุ
สาธุ
เออ
ส่งตัวเลขไปเพิ่นเบิ่งไปน้องอ่ะเส้นทันน่ะ
เบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้ว
เออเขาเฮ็ดแล้วเขาก็ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วเพิ่นว่าจังไดล่ะบัดนี้
เก้าสามมาสั่น
เก้าสาม
เก้าสาม
เออ
งวดผ่านมาเก้าสองพี่น้องตรง
อืม บาดนี้นั่นแต่ว่าผู้พ่อเนี่ยแนวตาบ่ดีเนาะ แนมได้บ่ทัน มัดตีนี่ มัดตีนี่เป็นสามหก
ๆอืม
สามหกกับเก้าสาม
ใช้ว่าเข้า
เออแล้วก็
ให้เจ๊
ไอ้เก้า
เส้นทัน
เส้น
หกนำห้าตัวนั้นนะมันเป็นหก ตาบ่เห็นหูครับ
เอาปู
อืม
สามสามจะเอามาแล้วไงมันจะฟังไหน
ให้เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งให้นำแหน่
กินแต่แม่
เป็นไง
ปล่อยออกมากินรถ
โอ้ นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นเลขพอแห้งแล้วของตาบ่เห็นหู ว่าให้เอาหำอยู่เบิ่งเลขแนมให้แน่ว่าซั่นก็เลยบ่อยู่
เอานี่เด้อพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎานี่
อืม อืมนี่แหละ
คุณตาเฮ็ดน้ำตาเทียนได้ตัวนี้
เออ
งวดก้อนนี่
งวดก้อนนี่ก็ตัวคล้ายๆจังซี่ล่ะเลขเก้าเนาะปูเนาะ
เออ ขาเสียตาขา
คล้ายจังซี่
ขามันหั้งบ่ซื่อปานนี้
อืมขายบ่ซื้อป่านนี้
เออขาบ่ซื่อปานนี้มีเจ้าฟอร์มเก่ามันอยู่หั่น
เป็นเก้าก็ได้เป็นหกก็ได้
เออแต่ว่าเลย
เอาตีซอยกันพี่น้องบ้านนี่
เลยตีว่าสามหกผู้เฮ็ดน่ะ
ค่ะ
อ่ามันแนมเทียนบ่ทันก็เลยตีว่าสามหกแล้วก็เก้าสามคือหลาน บอกกันล่ะว่าไล่ไปเขาเบิ่งแล้วเขาว่ามันว่าเก้าสาม
เซ็นทรัล
เออ
งวดงวดก่อนน้องเซ็นทรัลอันบอกตัว
มันว่าเก้าสาม เออว่าเก้าสอง
อือหือ
ผู้พ่อก็ว่าเขาบอกเก้าสองคือกันกับอันเก้าห้า
จ้า
เลขสองมันคือเลขห้าเนี่ยมันก็อวยไปตัวเนาะ
ค่ะ
เอออันนี้มันมันมันมาเนี่ย เก้าสาม เก้าแสมเต็มโตว่าซั่น
ค่ะ
เออมันก็มีแล้วล่ะก็เขียนไว้วาดไว้โย
แมนแมนพี่น้องเก้าสาม
มาตรงนี้ฮะ เออ ผู้พ่อตีเนี่ยเป็นสามหกที่แน่ๆนะ แต่ว่าผู้หลานตีว่าเก้าสาม อืม
งวดก้อนนี่มันก็ว่าเก้าสองตัวเดียว
เออว่าเก้าสองตัวเดียว
ตรงเป๊ะ
เออ เออ
งวดนี้เห็นว่าเก้าสามมันบ่เส้นทัน
เออเออว่าเก้าสาม
เอาพี่น้อง
บาทเนี่ย
เขียนเอาเด้อ
ตีไว้นะมัน
อืม
ผู้พ่อในตีไว้เนี่ยเป็นอ่า สามหก แล้วก็เป็นอ่า เก้าเก้าหก มีบ่ได้เขียนไว้อยู่นี่อยู่หัน
นี่นี่นี่บ่ปู
อืม
เออเออ
เก้าสามหกสามมา
นี่ติ
อ่าอ่า
สั่น
นี่บ่
พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาคุณสุพัฒน์นะครับ
เออนี่ละ นี่ละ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 ตัวนี้ละ
อืม
เออ
อ่ะจับสั้นขึ้นให้แม่ปู
เอ๊ะ ก็เฮ็ดเลขสี่ตัวคือเก่าน่ะ
จ้ะ
ที่งวดก่อนเป็นจัง
แปลออกมาบ่นี่ปู
ฮะ
นี่บ่ปูแปลออกมาแล้วแม่นบ่นี่
เออแปลออกมาแล้วนี่ละเขียนบ่
เอาว่างสนีก็ได้ฮะ
โอ้ มันสิหักไอ้ดิ
บ่หักดอกอืมเอาว่างสนีพี่น้องได้เห็นคักๆโลดเอาพี่น้องครับนี่
เออเออมันสิก็ได้
งวดผ่านมาเก้าสองพากันตีแต่ห้าหกห้าเก้าไปแล้ว
อืม
เก้าสองก็มี
อืม
เก้าสองก็มีอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าบาทนี้น้องเส้นท่านว่าเก้าสามพี่น้องเอา
มันสิออกอยู่จ้อๆกันนี่ติ
อยู่นี่ละเลขนะมีเท่านี้นะครับ
อืมนี่ท่านี่ล่ะเด็กเขาว่าอะไร
ถือกมาหางวดแล้วนะครับงวดที่หกสิถือกบ่นะครับบาทนี้
อืม <laughs> ฟังเบิ่ง
เขาถือข้างบนข้างล่างคุณย่าอยู่นี่นะครับ
อืม อืม
ถือกมาหางวดแล้วนี่งวดที่หกนะครับ
งวดงวดก้อนไปหันได้โอ้งวดบางหันปูนล่างบ่ปู
ได้บนล่างแต่
ถูก
อืมได้บน
ว่า
บนล่าง
ล่าง
อืม
นะงวดก้อนไปหัน
บนมันก็ศูนย์เจ็ดเด้
จ้า
อืม
อ่า
เอาปูบาดนี้ฝันฝันบ่บาดนี้งวดนี้ฝันไป
บ่ท่านได้ฝันคนค่าเก็บ
โอ้
แล้วบ้านฝันตะว่าย้ายฝันแล้ว
ถ้าเจ็บเนาะ นั่นเขาเอาย่ายอีก
เอ
อืมยายฝันแล้ว
ย้ายน่ะฝันแล้วแต่ว่ากตีให้เล่าแล้ว
ค่ะ
ตีเก้า ศูนย์สองเลขสามตัว
อืม
ความฝันเล่านะ
เออ บานเลขสองตัวน่ะตีเก้าศูนย์ตัวเดียวเลย
อืม
อืม
เออ ห้าห้ามันเป็นสองมันตีเป็นเลขสามตัวห้ามันมันสองก็
เอาปู
ก็จะเป็นสองศูนย์ศูนย์สองเท่านั้น มีเลขสามตัว
ค่ะปูบาทนี่สิถามปูนี่บาทนี่
อืม
แปลออกมาได้เก้าสามแม่นบ่นี่น้ำตาเทียนเนาะ
เออนี่น้ำตาเที่ยงวันนี้ละ
บาทนี่อันเก้าหกกับเก้าศูนย์นี่มาแต่จังไหนบาทนี่ปู
ใช่
กับกับ
โอ้อันใช่ล่ะ
ในลาข้องใต้นี่
นี่เก้า หก เก้าหกกับเก้าศูนย์นี่ไหม
เก้าหกก็มานี่ละเนี่ยฮะมันเป็นหกตัวนี้
โอ้
อืม
เออฮะมันเป็นหกไทย
จ้า
เออ
บาทนี่
ก็บ่มั่นใจ
เก้าศูนย์ได้ป่ะ
ศูนย์ได้บาทนี่
นะ
ศูนย์ได้บาทนี่ปู
ศูนย์เนี่ยมันเอาอันเก้าศูนย์เนี่ยเต้เก้าศูนย์เนี่ยมันเลขย้าย
จ้า
อืมเอา
โอ้
อ่า
คำฝันย่ายมาตี
เอา
อ่าเลข
ใส่
เลข
ย้าย
เป็นเก้าศูนย์
ย้ายมาใส่น้ำกันร่วมกันอยู่นี้
เออเอาย้ายมาใจ ถ้ามันครบสี่ตัวที่จริงมันจะมีสามตัวหนึ่ง
ค่ะ
เออสามหกแล้วก็อันนั่นแหละ
เก้าสาม
เออเออเก้าสาม อ่าแล้วก็เป็นเก้าหกเท่านั้นอันนี้เลขย้ายได้เนี่ยเด้อ
เก้าหก ค่ะ เก้าศูนย์น่ะ
เออเก้าศูนย์เรียกย้ายตีเอาตัวเดียวเลยนะ
เออ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
อ่า
ลังเทือกับกับแปรซอยกันน้ำเด้อค่ะ
อืมกระแปรจอยกันละ
อ่าเบิ้งซอยกันเดี๋ยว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 เอาออกให้เพิ่นเบิ้งบาทนี่
อืม เออเอานั่นละ
นี่จ้า
นี่ละ
เอาแคปหน้าจอไว้ถ้าไปเบิ้งค่ะ มันก็เป็นตัวอื่นไปบ่ได้ดอกปัว
บ่
เก้าสามเท่านั้น
เออเก้าสาม
เก้าสามหกสาม
อ่า เออเก้าสาม แต่ว่าหกอ่อนหกหกสามนี่เป็นไปบ่ได้
เป็นไปยากอยู่แต่ว่ากับกลับหัวเก้าลง
อ่า เออต้องต้องเป็นสามหกตีกลับ
ค่ะ
อืม ต้องตีกลับ
อ๋อ
มันเป็นตัวกลับได้ก็มันจะเป็นยากหางเทียมก็ออกคือว่าเนาะ
โอ้มันมักออกตรงๆ
เออมักออกตรงๆดิ
จ้า
เออ
แม่นี่หลีพี่น้องงวดบางหันกับเก้าสองกับว่าตรงๆบ่ได้เม็ดบ่ได้กลับเลย
อืม นี่ล่ะก็เป็นเสียเลย
แม่นแม่นจ้าเป็นเลขแปดก็ได้
อ่า
เก้าแปดน้ำเด้อครับว่าซั่น
ที่โอ้เออเออเอาเอาตีซอยกันเด้อ
อืมเอาเอาเอาซอยกันค่ะตามสายตาเจ้าของ
ตีซอยกันผู้เฮ็ดก็คือกันผู้เฮ็ดก็ตาบอดนี่อยู่นี่
เราบ่เห็นห่วงเลยที่พี่น้องแต่ว่าก็งมเฮ็ด
บ่เห็นหุง หาว่าเป็นเลขแล้วต้องค่อยเปิดเบิ่งเทีเดียวเลย
จ้า
อ่ายามใดก็ได้
งวดที่แล้วก็เก้าสองคุณตาบ่ได้กลับเลย
อืม
บัดนี้งวดนี้ผู้หลานที่บอกแม่นๆนั่น
อืม
ก็ได้ส่งไปเขาเบิ้งให้แล้ว
เออละ
เขาก็ว่าเก้าสามคือกัน
เออเอาว่าเขาถามมาจะ
อันนี้น้องเส้นท่านเนาะปูเนาะ
อ่า เออ
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปไว้ค่ะ
สิเห็น เออสิก็ ก็สิเห็นชัดอยู่ดอกตี
แคปไปเบิ้งไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ้งตัวเลขค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าคุณตาเพิ่นก็แปลไว้ให้แล้วละบ่หลายคู่ดอกเนาะปูเนาะ
อืม อืม
นี่
มีมีสาม
มีเท่านี้
อืมมีตัวนี้
มีสามคู่เนื่องแล้วว่ะ
เออแต่ว่าเก้าศูนย์เป็นของยาย เลขยายฝัน
จ้า
อ่า ก็เลยตีเป็นเก้าศูนย์โลด
อืม
เพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นนั่นน่ะ ผู้เฒ่าเด้ ต้องตีเก้าศูนย์แต่ว่าเก้าหนึ่งนี่เป็นยากคือเรา
เขานึ่งเป็นยาก
อ่า ต้องเป็นเก้าศูนย์เพราะว่าคนตายแล้ว
อ๋อฝันเห็นอันแม่ตายไปแล้วอีกคือเก่า
อืม ก็เลยเฮ็ดเลขสามตัวไว้
ค่ะ
ลองมันกันหน้าสันตีใส่
มีเท่านี้เนาะปูเนาะแต่ว่าฝันบ่ท่านฝันพี่น้อง
บาทนี้ เออ บ่ บ่บ่ท่านฝันก็ว่าฝันก็แม่นก็สิว่าจังซั่นเนาะ ตีให้ยายเลขคำฝันยาย ตีบ่เป็น
อืม
ก็เลยตี ตีเลขสามตัวเป็นอันเก้า เอ่อ ศูนย์สอง เอ่อบ้านนี่ก็มา เขียนเก้าศูนย์ แล้วก็อ่าสองศูนย์ เอาไปเชียงอันเชียงนี่ใส่บุญอยู่น้ำยาย อันเชียง ก็เลยมาเชียง เชียงมาหลายเดี๋ยวนี้แต่อันตาตาเดวออกมานี่บ่ฝันก็เนี่ยมาเชียงเลขฝันยาย
อืม
บาดฝันเห็นแม่นมาเชียงติดเลย สิเว้าความฝันว่าติดติดได้จังไดบ่เคยฝันเห็นยายเจยายเจนี่
จ้า
ยายเจละบาดนี่ก็คือจังเราไปไปตลาดมาได้ล่ะไปแล้วจักว่าซื้อหยังมาแหน่มาให้แหมข้าวต้มข้าวหนมอันนั้นอันนี้มาให้บาดนี้เห็นฮอดเขาอีแปงเห็นฮอดลูกอีแปงตู้จานจันดีก็เห็นที่บ่ตู้จานจันก็จะมันเฮ็ดหยังหรอย่างย่างรอนั่นละได้เจละมามักซั่นนี่
อืม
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 แล้วรถซื้อเอาอันข้าวต้มข้าวหนมจักมันหยังไงเป็นกล่องก็มีเอามาให้เราโหลดมักเราว่าเรามักว่าสิเอาเป็นผัวเพิ่นน่ะปรากฏว่า
อืม
อ่ามาได้เราหูเมียขึ้นเอ้า <laughs> คือบันขี้น้อยเนี่ยวะมันสิบ่แม่นแหละบ่ว่าซั่นก็มาเบิ่งเลขอันที่เอาเสียงเด้
ค่ะ
อยู่นำยายหั่นตัวเสียงก็ยังบ่ทันเอาถิ่มดิว่ามันฝันติดก็เลยอยู่หั่นล่ะอยู่นำเราหั่นนี่ล่ะมันก็มีเก้าโอ้มีสองนี่มันไม่มีสองโอ้ห่วยแม่นบ่แล้วเนาะเอาเก้าศูนย์สองเลขสามตัวไว้ใต้เก้าศูนย์ไว้ทั้งแท่งกับบันสองศูนย์เลขสามเอ่อเลขสองตัวอ่อนมีสองคู่เอากันกันกันเป็นสามตัว
ค่ะ
อืม
เท่านั้นนี่น้อยๆเรียกกันมันฝันติดก็เลยจะว่าเอาเว้าความฝันให้ฟังแล้วเอาเจ้าเมียนไว้หามันเมียนว่าซั่นแล้วข่อยบ่เคยเสี่ยงได้ติดปานนี้แกว่าซั่นเนี่ย
เราก็ดวงดีเด้เราถือมาหกงวดแล้วเนาะอ้อห้างวดแล้วเนาะ
อ่า จังว่าเอาไว้หั่นละแต่ว่าจักมันทันไปซื้อให้บ่ไปซื้อหาหามันเข้าว่าซั่นดอก
ค่ะ
ห่วยว่ามันฝันคักเติบเย็นแล้วยายเจแล้วก็เฒ่าแล้วเด้แล้วก็เป็นเก้าเด้
เท่าเราแยกเจ็ดแล้วก็เท่าแล้วเนาะเจ็ดสิบกว่าแปดสิบเนาะ
อ่าเฒ่าเนี่ยตู้จานจันดีหมุนโอ้ยว่าจะ
อืมเอาได้เลได้ตัวเลขแล้วเนาะ
อืมทำได้ละ
ค่ะ
อ้าวไปเบิ่งน้ำได้เลยบิน
ซ้ำได้แล้วพี่น้อง
ที่เสียง มันมีอะไรเนี่ยไล่เอาก็ได้
ค่ะ
คำพันก็บอกให้ฟังจังซี่ล่ะเอาเลขน้ำตาเทียนก็จังซี่ล่ะ
ไปใส่ละยายเฮามาไปฟังความฝันคุณยายต่อบ่
อืม ก็เบิ่งเอา
เราไปใส่แล้วบุ
เราย่านกล้องพี่น้อง
ไปเสียหน้าหญ้า
ตัวหันล่ะยังไม่ตัวหัน
เอามีเท่านี้เนาะปูน้องงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเลขน้ำตาเทียนคือเก่า
เออเออก็มีจังซี่ล่ะ อันอันนี้เป็นเลขน้ำตาเทียน
งวดก่อนน่ะเก้าสอง
น้องเส้นท่านก็ทักอีกแล้วเป็นเก้าสาม
อืมเป็นเก้าสามมาซั่น
งวดก่อนนี่ก็น้องเส้นเส้นทันเบิ้งให้
อืม
ก็เป็น
น้องก็ว่าเก้าสอง
ออกตรง
แม่นจ้าบาทนี้งวดนี้เฮ็ดได้แล้วก็ส่งไปให้น้องเส้นทันเบิ้งให้อีก
เออเออมันก็เออ อ่าจากมันสิเป็นจังใดก็ฟังเบิ่ง
น้องก็บอกว่าเก้าสามเท่านั้น
อืมมันบอกว่าเก้าสามตอนนั้นมันบอกไปหลายตัวมันบอกว่าเก้าสาม
ค่ะ จ้า
เนี่ย เอาสาธุขอให้เป็นจังบุญจังคุณเด้อ
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ได้ เฮ็ดอันใดก็คือจังความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้พี่ให้น้องเพิ่นได้โชคได้ใช้นำได้เงินได้ทองนำสาธุ
สาธ
สาธุ
เอาขอบคุณคุณตาหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง
ุ ขอบคุณค่ะ
สาธุ